สวัสดีค่ะฉันเบลนะคะ ก็เป็นดาวของเพจอนุรักษ์ทอมดี้ ก็มีอะไรจะแบบ มาฝากถามพวกผู้ชายที่ชอบด่าทอมนิดนึง คือดิฉันก็ไม่ได้ว่าผู้ชายทุกคนนะคะ ก็คือจะถามแค่ผู้ชายที่ชอบมีปัญหากับทอม คือจะถามว่ามีปัญหาอะไรมากปะ คือมึงโดนแย่งเมียเหรอโดนทอมแย่งเมียเหรอ ฮะ ถือทำตัวแบบเป็นปัญหาสังคมเลยขนาดเนี้ย คืออยากจะบอกว่าพวกผู้ชายอะนะ มึงไม่ต้องเอาควยงัดออกมา เพื่อที่จะแบบประกาศสักดาวตัวเองเจ๋ง ตัวเองแบบเลิศเลอ perfect อะไรหรอก เพราะว่าไอ้ที่มึงงัดออกมานะมันแค่อนุสรณ์ที่แบบนำเสนอความอัปยศชาติหมาของมึง แสดงถึงความเห็นแก่ตัวที่แบบมึงเอาแต่เสร็จอยู่คนเดียว ผู้หญิงจะเสร็จไม่เสร็จก็ไม่ได้สนใจ มึงก็เหี่ยวไปตามกาลเวลา หมดแรงเงียแล้วมึงก็เหี่ยวไปเพราะผู้หญิงก็ค้างคาอยู่ตรงนั้นแหละ พวกมึงมันแค่แบบ พวกเนื้อควายสิ้นน้ำเชื้อเนื้อควายแดกกระบาลช้างลาดกระโดดเย็ดผู้ศพเปรตเสนรกมัจจุราชชาติหมาพวกมึงไม่มีปัญญาทำเหี้ยอะไรนอกจากตั้งเพจมาด่าพวกกู มาด่าพวกทอมดี้ แล้วกูจะบอกอะไรให้นะ ต่อให้โลกใบนี้ไม่มีทอมเลยสักคน กูก็ไม่คิดจะเอาผู้ชายมาทำผัว ถ้าเป็นอย่างนั้นกูยอมเอาหีไปสไลเดอร์ลงสันเขื่อนสิริกิติ์คงจะมันกว่า คือจะบอกว่า พวกมึงอะนะดีแต่สร้างปัญหา อย่าคิดว่าโลกจะสวยด้วยควยของมึงนะ เพราะปัญหาของโลกใบเนี้ยที่แบบไม่ว่าจะเป็นเอดส์หรือเป็นแบบพวกเด็กท้องไม่มีพ่อมันก็มาจากพวกมึงทั้งนั้นอะเพศอย่างมึงอะ ผู้หญิงสวยๆที่เขาไม่เอาผู้ชายทำผัวมึงควรจะสำเนียกตัวเองได้แล้วนะว่าทำไมเขาถึงไม่เอา ว่าทำไมเขาไม่เอาควยเน่าๆของมึง กูฝากให้มึงคิดไว้แค่นี้แหละ แล้วก็อย่าคิดนะว่าจะด่าทอมดี้ได้ฝ่ายเดียว เพราะคนอย่างกูก็ไม่ยอมเหมือนกัน แล้วกูเป็นดี้มีผัวเป็นทอมกูก็พร้อมจะ fight กับมึงได้เหมือนกัน ถ้าสนใจ add เฟซมาคุยกันได้นะคะ กูยังไงกูคนจริงอยู่ละ เจอกัน